สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องสามีรีแอคนะครับทุกคน ก็ วันนี้ก็จะมา reaction เพลงใหม่ของวง DICE ก็คือเพลง Trap U นั่นเองพอดีว่า ผมเพิ่งว่าง แล้วก็มีโอกาสได้ไปเจอตัวเป็นๆของ DICE ด้วย เดี๋ยวขึ้นให้ดูข้างๆนะครับว่า เป็นยังไง ก็พอดีว่า ประมาณอาทิตย์ที่แล้วสัปดาห์ที่แล้วผมไปไอ Open House มากรุงเทพนะครับ ก็เลยได้มีโอกาสเจอ DICE ตัวเป็นๆเลย แต่เสียดายที่ ไม่ได้เจอมิน เพราะว่าอาจจะติดภารกิจหรือว่าไม่ว่างนี่แหละนะครับ ก็เลย มากันแค่9คน แต่ว่าโอ้โห ทุกคนออร่ามากแล้วก็ ดี เต้นก็ดีร้องก็ดี entertain กันเก่งมาก ไปเดี๋ยวเราไปดู วันนี้ผมจะ react ทั้ง MV แล้วก็ Dance Practice ด้วย ไปดูกันเลย MV ก่อน ใครอะใครเดินมา ใครเนี่ย อาโป อยากจะบอกว่า ตอนไปมอกรุงเทพอะมหาลัยกรุงเทพอะผมเจออาโปใกล้ๆแบบอย่างเงี้ยประมาณ 3-4 ครั้ง แล้วมันจะมีรอบนึงที่ผมไปหยุดอยู่แล้วอาโปก็ยิ้มให้อ่ะ เป็นคนที่ nice มากๆ nice มากๆ friendly โอ้ มาในโทน เขาเรียกอะไรอะ black red เนาะดำแดง โอ้โหทรงผมพี่มิน โอ้แมส นี่เลื้อยเลื้อยเลื้อย โอ้โห นี่เฟรม โอ้ออโต้ เท่มากนี่สายตาดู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  โอ้โหโอโบ เมนผมเมนผม โหเฟรม อันนี้เสียงจีซังหรือเปล่าเอ้ยอู พ่อหนุ่มแวมไพร์หรือเปล่าเนี่ย มา โห แล้วดูสีผมดูสีผมสามคนหน้าดิ เด่นมาก หูอโป สุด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 อเล็กนี่ เจ เสียงเอกลักษณ์มาก โอ้โห นี่พี่มิน พี่มิน ชอบสีผมมากอ่ะ นี่ โอ้โห MV ดีมาก เหมือนเราตกเข้าไปอยู่ในภวังค์ ต้องมนต์สะกดอะไรแบบนี้นะ นี่ชีส ชีสลุคนี้ดีมาก ทั้งทรงผมทั้งคอนแทคเลนส์นะ จิ๋วก็ดี นี่ โอ้โห โอโบ อ๋ออันนี้ละเมอหรือเปล่า ไปตรงกระจก เฮ้ย นี่ เขามีลูกเล่นเยอะไดอ่ะ โห เนี่ยชอบลุคของจีซังมาก โอ้โห ดูดิ ใต้ตาอะไรต่ออะไร นี่ โอ้โห ออโต้ โอ้โห อโป ชอบมาก เพลงนี้เหมาะกับอโปมากอ่ะ เฮ้ย ฝัน ฝัน มาเบรกแดนมา โอ้โห นี่ มันต้องได้อยู่แล้ว โห นี่ เล่นเวฟ เล่นเวฟ กว่าจะจบเพลงนี้เหนื่อยไหมเนี่ย โห ปวดคอนะ เสื้อโอโบข้างหลังอ่ะ แม่ นี่ โอ้โห แมส แมสมาช่วงต้นเพลงกับท้ายเพลงเนาะ โอ้โห โอ้โห เผาไพ่ เผาไพ่ นี่ลูกเต๋า กับดักนี้วางไว้เพื่อเธอ โอ้โห จบไปแล้ว อันนี้น่าจะเป็น โรงละครเหรอ ใช่ไหม น่าจะใช่ ดีมาก ไม่เคยผิดหวังกับคอนเซปต์ของวง DICE เนาะ มีอะไรให้เราตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลา คือผมจะเล่าให้ฟังนิดนึงวันที่ไปมากรุงเทพแล้วเจอ DICE ใช่ไหม โอโบใส่แว่นตา แล้วก็ยิ้มเก่งมาก แล้วก็ จีซัง จีซังยิ้มหวานมากเวลายิ้มอ่ะ แล้วก็ ทุกคนออร่ามาก จิ๋วก็เต้นเก่งสุดๆ แล้วก็จะ เจก็จะใส่เสื้อเซ็กซี่หน่อย อเล็กก็ ตอนเต้นก็จะมีแพรวๆนิดหน่อย มันจะมีช่วงอยู่ นั่นแหละประทับใจทุกคนเลยอโปนี่ไม่ต้องพูดถึงเนาะ โอ้โห สุดๆ มาเราไปดู Dance Practice กันต่อ ของเพลง Trap You นะ ไป นี่มาในโทน Black Red อีกแล้ว นี่อโปไปแตะแล้วทุกคนก็เริ่มขยับ โอ้โห นี่ขนาดยังไม่เริ่มนะเนี่ย ยังไม่เริ่มร้องอ่ะ กิมมิคค่อนข้างเยอะ นี่ อยากได้เสื้อแมสอ่ะ โอ้โห อโป โอ้โห โอ้โห ออโต้ มันมาก ดูสเต็ป โอโบรองเท้า โอ้โห นี่จิ๋ว จีซังมาแล้วนี่พ่อหนุ่มยิ้มหวาน ผมชอบเรียกว่าพ่อหนุ่มยิ้มหวาน มา เฮ้ย กางเกงชีทดีมาก ดูดิ เท่มาก นี่ โอ้โห นี่เจ เจ โอ้โห สเต็ปเท้าดีมาก มิน มินมา มาแล้ว มาแล้ว นี่แบ่ง part เป็น3 นี่ชีส มาเฟรมมาโอ้โหดูดิดูดิ นี่ดูสเต็ปนี้ จิ๋วแต่แจ๋วอะเอือ โหสีผมพี่มิน โห เฮ้ยเพิ่งเห็นท่านี้ของโอโบเพื่อนทุกคนมาแตะนี่โหแล้วขาวมาก โห ผมเจอตัวจริงอะออร่ามากเลย ตอนเจอตัวจริงอะอเล็ก go เพลงนี้มันต้องขยับอะ จังหวะมันได้ นี่ เฮ้ยดีเลยอ่ะ นี่ โห เฮ้ยเฮ้ย หูหู นี่ ไม่รู้จะดูใครก่อนแล้วตอนนี้โอ้โหหู เต้นกันดีมากแข็งแรงมากโอ้โหนี่ โอ้โห ไม่ผิดหวังในตัวไดเลยอ่ะ เนี่ยดูดิ นี่ นี่ แมทแมท เอ็ดอาร์ตเอ็ดอาร์ตดีจังเลย เหมือนจะจบแต่ก็ไม่จบนะเออเป็นเสน่ห์ของได โห เก่งมากเก่งมากเก่งมาก เห็นอโปแล้วนึกถึงวันนั้นเลยอะ เย้ เก่งมากเก่งมากเก่งมาก <laughs> ล้มลุกคลุกคลานกันเลยเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังอีกรอบก็ได้ก็คือ ผมไม่ได้ถ่ายรูปไว้นะแต่ว่าจะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังว่าตอนที่ไป มหาลัยกรุงเทพอะ ผมเจออโปบ่อยมากแล้วเขาเป็นคนที่ nice เป็นคนที่เป็นกันเองไม่ถือตัวแล้วก็ จริงๆเขาเป็นศิลปินน่ะก็ แล้วผมเป็นคนธรรมดาใช่ไหม บางคนอาจจะ อันนี้แค่ยกตัวอย่างเฉยๆ บางคนอาจจะ ไม่ค่อยเข้าใกล้ คน หรือว่าอาจจะพยายามระวังตัวหน่อยแต่อาโปไม่ใช่คนแบบนั้นเลย ผมเดินไปก็เนี่ยเดินมาใกล้ๆแล้วก็ ยิ้มใส่เวลาเดินผ่านก็ยิ้มอะไรแบบเนี้ย ทั้งที่ไม่รู้จักกันมาก่อนนะอันนี้ประทับใจอโปตรงนี้นะ ส่วนเพลง ดีมากดีจริงๆทั้งเพลงทั้งท่าเต้นเนาะ ดีมาก สมกับเป็นไดไม่ผิดหวังจริงๆนะครับกับ TRAP U ชอบ ลุคของจีซัง ชอบลุคของชีตออตโต้ โอโบอีก พี่มินอีกโอ้โหดีทุกคนเลย แมดด็อก เจอย่างเงี้ยเฟรมจิ๋วโอ้โห แต่ละลุคของเพลงนี้แต่ละคนดีมากเลยนะอเล็กอย่างเงี้ยโอ้โห เท่กันมากนะครับทุกคน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ บ๊ายบายนะครับ